Bang Channel.
1, 2, 3, 4, what? Five Live.
รักที่ไม่มีเธออยู่ครับ
รักที่ไม่มีเธออยู่ อยากบอกให้เธอรู้ ว่าเธอยังอยู่ในหัวใจฉัน วันนี้ฉันต้องอยู่ ต้องทนอยู่ให้ไหว ดีกว่าต้องทำให้เธอนั้นเสียใจมันอาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่ทำให้รักเรามีความหมายถึงเวลาที่เธอกับฉัน เราต่างคนต่างมีความฝัน ยอมบอกลาจากกันตอนนี้ ดีกว่าเราต้องเจ็บแบบนี้เธอก็คงเข้าใจได้ดีไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้ รู้ว่าต้องเข้าใจ ว่าสิ่งที่มีสุดท้ายนั้นคือความรักที่ไม่มีเธออยู่ อยากบอกให้เธอรู้ ว่าเธอยังอยู่ในหัวใจฉัน วันนี้ฉันต้องอยู่ ต้องทนอยู่ให้ไหว ดีกว่าต้องทำให้เธอนั้นเสียใจ Yeah. รู้ว่าต้องเข้าใจ ว่าสิ่งที่มีสุดท้ายนั้นคือความรักที่ไม่มีเธออยู่ อยากบอกให้เธอรู้ ว่าเธอยังอยู่ในหัวใจฉัน Yeah. วันนี้ฉันต้องอยู่ ต้องทนอยู่ให้ไหว ดีกว่าต้องทำให้เธอนั้นเสียใจ ดีกว่าต้องทำให้เธอนั้นเสียใจรัก ที่ไม่มีเธออยู่ อยากบอกให้เธอรู้ ว่าเธอยังอยู่ในหัวใจรัก เธอเองก็รู้ ว่าเราไม่มีทางเป็นเหมือนก่อน ในวันนี้ จะอยู่อย่างไรแต่ฉันไม่มีเธอ โอ้
นะครับผมน่าคือเพลงรักที่ไม่มีเธออยู่ของพี่สิงโตนำโชคนะครับเป็นซิงเกิลที่
ขอบคุณครับ
5 ของพี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
พี่ครับทำไมเพลงนี้ถึงเศร้าจังเลยครับ
เออ
เศร้าเศร้าไปมีจังหวะ
อ่
ใช
คือปกติ
า
่
เพลงเศร้านี่ก็จะเศร้าอย่างอยู่อย่างเหงาๆนี่ก็เศร้าไปเลย
อ่า
อืม
แต่เพลงนี้มันเป็นเพลงรักที่ เหมือนเราตัดสินใจเองว่า เราจะหยุด ความสัมพันธ์ของเราไว้แค่ตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราเดินทางต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดีทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นเราตัดสินใจดีกว่าว่าเราจะหยุดความรักของเราไว้ตรงนี้เป็นรักที่ไม่มีเธออยู่ยังรักอยู่แต่แค่ไม่มีเธออยู่แค่นั้นเองเพราะ
อืม ไม่มีเธอ
เอ
ฉะนั้น จังหวะดนตรีมันก็เลยต้องเข้มแข็งหน่อย
้ยดีป่ะ อื
ก็คือไม่ให้แบบ
ม
เราทนทุกข์ไว้ขนาด
ใช่มันจะ
โอ้ย
นั้น
ไม่ระทนทุกข์แต่มันจะเข้มแข็งด้วยจังหวะของเพลงที่
มัน
สามารถโยกได้สนุกสนุกได้
คือฟังแล้วมันไม่ได้ออกเป็นแนวแบบว่าฟังแล้วก็เศร้าไปกว่าเดิมมันเป็นแนวแบบฟังแล้วแบบให้กำลังใจคนนะ
เออ นะแบบ อ่าใช่เหมือนแบบเราต้องอยู่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เออใช่ใช่
เราต้องอยู่ให้ได้
ตึ๊ดตึ๊ดเออประมาณนั้น
ครับ
ผมรู้แล้วแหละทำไมกิกกี้ถึงมีพี่สิงโตเป็นไอดอลนะ
เออเข้าใจ
ทำไมครับ
เพลงแต่ละเพลงมันโดนไง
ไหม
เอ
นะ
อ๋อ
ไม่มีเขาแล้วนะกิกกี้อย่าร้องไห้นะ
อ
<laughs> เฮ้ย
อะไรจ๊อบ
อ๋อเหรออ๋อยังอยู่เหรอเออโอเค
อะไรพูดอะไรขนาดนี้
โอเคครับผมแล้วเรื่องของครอบครัวนะฮะแต่งงานแล้วมีลูกแล้วนะฮะแล้วยังแบบ
ทำไมต้องย้ำเนี่ยแต่งงานแล้วไม่รู้
เอ้ย
<laughs>
มันเกี่ยวกับผลงานเพลงมันเกี่ยวกับคอนเสิร์ตตรงไหนเนี่ย
ก็หมายถึงว่าการรูปแบบการใช้ชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้โสดเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่เรายังทำงานเพลงร้องเพลงเนี่ยเหมือนเดิมการใช้ชีวิตช่วงแบบตอนโสดกับแต่งงานนี้มันต่างกันยังไงอะฮะ
อ๋อ ครับ ตอนโสดกับแต่งงานจริงก็ไม่ได้โสดมานานแล้วนะ ก็
ฮะ
ตอนแต่งงานแล้วก็เหมือนเดิมฮะก็เราก็
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเรื่องงานเรื่องแบบไอเดียในการคิดเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยแรงบันดาลใจ
ใช่เราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม ใช่ บทเพ ลงเราไม่จำเป็นต้องใช้เรื่องจริงตลอดเวลาก็ได้เพลงเนี่ยมันใช้การจินตนาการก็ได้
อืม
อ่า
หรือเราเอาเรื่องไหนก็ได้เรื่องที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเล่า
อ่าฮะ
เรื่องที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจแล้วเราอยากจะเล่ามันก็หยิบมาเล่าได้
ก็คือเหมือนหมายถึงว่าไปหลอกชาวบ้านเขาอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอก
กันไอ้กัน
คนเราก็มีหลายความรู้สึกคุณเข้าใจไหม
ดูใช่
แหมผมก็แซวเล่น
เราต้องช่างสังเกต
ครับ
ฮะ
ดูสังเกตอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราเอาแต่ชีวิตเราไปแต่งอย่างเดียวโอ้ชาตินี้ก็ต้องมีภรรยาเป็นล้านเลย ใช่ไหมคือไอ้ที่อยู่ทางบ้านก็มีส่วนไอ้เรื่องจินตนาการในการแต่งเพลงแล้วก็สามารถเอาไอเดียมาจากคนนู้นคนนี้ได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับมัน
ก็ผสมกุลไป
ใช่อย่างเช่นเพลงอรุณสวัสดิ์ของพี่สิงโตนำโชคใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
ที่ตอนนั้นไปร้องที่ร้านอาหารใช่ไหม
ใช่
แล้วก็แต่งมาเป็นเพลงสำหรับ
เขารู้หมดเลยนะ
แน
นี่
เอ้ยผมจะธรรมดา
่
มีน้องไข่ด้วยมีน้องไข่มาตอนจบด้วย
ที่ไหนล่ะ เออ
รู้บ้างอยากรู้บ้าง
ก็จะยุ่งไง
<laughs>
1, 2, 3, 4, what? La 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 five live.